สำบายดีพี่น้องสำบายดีสำบายดีตอนเช้าๆพบพ้อกันตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาพามาอั่นพี่น้องมา เฮ็ดแนวกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมนูอั่น เมนูบ้านเฮานี่แหละ เฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ แต่พี่น้อง จะฮู้บ่ว่าหยังคันจะฮู้แล้วก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย สิก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ยกะปอมสี่ห้าโตนี่แหละอ่ะสิก้อยพอได้จ้ำ
เอายังไงกินก็กินนะ มันหลายกินหลาย กินหน่อยกิน
กะปอมส่วนหลายฝนตกมันบ่อยากมันปานใดพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วมันสิไข่ ปอมสี่โตน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สำหรับเฮาก็สิก้อยเพราะว่าพอได้จ้ำกับป่นจุดจีนำพี่น้องเอ้ย ป่นจุดจีนำ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ช่วงยุคโควิดแห่งกา ไปไสบ่ได้ กินไปซะก่อน
เดี๋ยวก็หากินเด็ก ไปหาเอา อยู่เข่งแม่ก็ติดเด็กอยู่
<coughs> โอ้ขอโทษหลายพี่น้องเอ้ย เสียงไปพักยังได้นะ
แยกขาดเรื่อง
ขอเวลาพักก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะถวยนะเด้อ
ฮะ
ตัดเด้อเดี๋ยวนะถวย เดี๋ยวหัวว่า
เสียแต่มันบ่หลายพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่นั่นได้จังหน่อย
บ่หลายปานใดพอได้จ้ำอยู่ดอกนะ
น้ำปลา
ข้าวคั่วลงไป ปลาแดกจักน้อย แป้งนัว อ๋อ ผักหอม หอมผักหอม
ก็โดน
ผักหอมพี่น้องเอ้ย เอาแบบง่ายๆสักก่อนนี่ลงไป
ในหัวก่อน
ลืมหมักม่วง ดอกม่วงก่อนพี่น้อง ใส่ปลาร้าแล้วมันจะสมแห้ง
แม่ขนุนหมุนที่เขาได้ นั่นเนี่ยก็ว่า ขนุนก้นโต๊ะมันไข่แล้วเนาะ เลิกเพาะ นี่กินแล้ว
<coughs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยังซีมันก่อน อร่อย สิบหลายปานใดพี่น้อง พอได้จ้ำอยู่
แล้วมันอึดแล้ว กินไป แล้วก็กินแต่ไก่
<coughs> ใครก็ไข่ไก่อยู่ดอก
เป็นมาจากโลกไก่
ก็พี่น้องเอ้ยผ้าขาวบ้านเฮา ป่นจุดจี ป่นกระป้อมขัวแมงขนูนพี่น้องเอ้ย
กินไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คักคักแล้วคักแล้ว มาเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมีฝันของกันเด้อ ข้าวเช้า
<coughs> โอ้
จะเป็นชั่วโมงเลย
นี่เขาเก้าโมงหรือยังแหละ
จะกันตรงนี้
โคแม่ขนุนพี่น้อง
ขนมใหญ่ขนมห้าม
ป่นจุดจีพี่น้องเอ้ย ป่นกระป๋อมเอ้า
กิน
มาพี่น้องเอ้ย ว้าวบ่ได้ ว้าวบ่ไล่ห่างพี่น้อง แมงอีต้น คักอยู่
แบบอยู่
อืม แม่รุ่นใหญ่ก็เริ่มออกแล้ว
มันห้าม เงินใหญ่แดงนี่ก็บ่
อืม
อืมมันโหวะต้องเป็น
อืม
มันขึ้นถึงกินใหม่ นี่คือนอนพันไข่เนาะ
ยัง
ตัวห้ามตัวนี้ตัวมุนเนี่ย เนื้อไข่แล้วตัวมุน
อาหารมันนอกเลย มันตกใหม่ที่ไม่แม่ขนุน แม่ชุดจี แต่ว่าจิบปุ่มมันใหญ่ไปหน่อย จิหล่อบ้านเฮานะ
หน่อยแห้ง จะเป็นปีกก็มี แต่โตนี่ แม่แอนได้ตัวไหน
แต่เขตอื่นน่ะมันใหญ่กว่าเลยนะ
เดินหา
ไก่เป็นยังวะ
นี่ไงไข่
พอเข้ามาคลิปหน้าพี่น้อง
ใบดี
คักหลาย